เอาละครับขอกราบสวัสดีหรือคุมาเคสวัสดีนะท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับอยู่ผมนะครับนายสวีเกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์หลอนๆที่ผมเคยเล่น Minecraft Seed 666 นะครับผม ก็ซีนี้ฝรั่งเขาให้กันมาเยอะที่มาเล่น Minecraft ตอนตี 3นั่นแหละครับ ตอนนั้นผมไม่เชิงเล่นตี 3นะ ผมเล่นแบบเมื่อกี้อ่ะเพิ่งเมื่อกี้เองอ่ะแล้วก็มาถ่ายเลยอ่ะ คือเมื่อกี้ผมกำลังแบบทำอะไรแล้วแต่ ผมทำแท่นบูชา Herobrine ด้วยอ่ะ คือระหว่างนั้นผมเดินไปที่แท่นบูชา Herobrine อยู่ดีๆก็ติดไฟแบบไม่ทราบสาเหตุเลยครับ ตอนนั้นผมเล่น Thailand Game กับ Thailand Gamer แล้วก็คิวบิท Thailand Gamer ครับ ซึ่ง ผมไม่คาดคิดจริงๆนี่ผมก็เลยทุบแท่นบูชาออกนับทุบให้หมดเลย หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้นอย่างหนึ่งคือ อยู่ดีๆ แก๊สก็มาแบบไม่ทราบสาเหตุ หลังจากนั้นผมก็หาแก๊สไม่เจอ ผมก็เลยทำแท่นบูชาใหม่ แล้วก็เขียนว่า ขอโทษ Herobrine แต
เป็นภาษาอังกฤษ
่ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่อยู่ดีๆก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้นอีกครั้ง เขียนว่า6 6 6 6 6อะไรอะมีเขียนยาว
หกประมาณ100กว่าตัว
ครับ6ประมาณ100กว่าตัว แล้วจากนั้นมันก็เขียนว่าปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว แล้วก็เลยเขียนตามไปว่า Entity 303อยู่ที่นี่ไหม หลังจากนั้นเขาก็ไม่ตอบอีกเลย
เขาก็ไม่ตอบอีกเลย
อันนี้ผมย้ำนะครับว่าเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงนะครับ
ผมบอกได้ครับว่าเรื่องจริงครับไทยแลนด์เกมเมอร์ครับ
ทราบเรื่องจริงครับ เพราะฉะนั้น ขอให้หลับสบายนะครับ สวัสดีครับ